กับเขา พวกท่าน คิดว่าอย่างไร
เห็นด้วยเห็นด้วยข้าเห็นด้วย
เห็นด้วย
ดีมากเลย
ดีมากเลยใช่
ก็ได้ ข้าจะยอมรับฟังเจ้า ข้าจะต้องหาทางล้างแค้น เจ้าหมาน้อยโจนั่นให้ได้
จือเจี้ยน เจ้ากำลังคิดถึงท่านพี่หมีอยู่เหรอ
เต๋อจู เจ้าอย่าล้อเลียนข้าสิ
เฮ้ยมิได้มิได้ วีรบุรุษควรคู่กับหญิงงามแม่นางเจินเป็นหญิงที่แสนงดงาม คุณชายสามก็เป็นวีรบุรุษรูปงามข้าคิดว่าเจ้าสองคนเป็นคู่ที่เหมาะกันมากเลยนะ ฮะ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  อืม
ถูกต้องหรือเปล่า <laughs> พี่หญิงท่านรู้ได้ยังไงว่าข้ากำลังจะพูดอะไรต่อหากไม่รู้ก็ไม่ต้องมาเรียกข้าว่าพี่หญิงฉิงไม่ว่าเจ้ากำลังคิดอะไรหรือกำลังคิดถึงใครข้าก็รู้หมดทุกอย่าง <laughs> พี่หญิงล้อข้าเล่นอีกแล้ว หูหยินพี่หญิงข้ามีขนมที่ข้าเพิ่งทำเสร็จเชิญท่านทานกันได้เลย
อ๋อ ซุยหลี่เจ้าทำอาหารเก่งมากนะ
ใช่แล้วใช่แล้วและเป็นน้องสะใภ้ที่ดีด้วย <laughs> ข้ายังทำซุปถั่วแดงอยู่ในครัวเดี๋ยวข้าไปเอามาให้
อืม ฉิงเอ๋อ ทำไมเจ้าต้องล้อนางเล่นอยู่เรื่อยเลย
แสดงว่าท่านแม่ยังดูไม่ออกเหรอแม่นางซุยกำลังแอบรักน้องสามของพวกเราอยู่
อ๋อ ได้ยินเจ้าพูดแบบนี้ ทำให้แม่นึกได้ ทุกครั้งที่ซุยหลี่เจอจือเจี้ยนนางจะแสดงท่าทีเขินอายแล้วก็มีความสุข
ท่านพูดถูกแล้วท่านดูนางดีๆสิลักษณะท่าทางของนางคือหญิงที่กำลังมีความรักเพียงแค่มีใครพูดถึงน้องสามขึ้นมาทีไรนางจะดูมีความสุขกว่าพวกเราอีก
อ๋อ ซุยหลี่น่ะ เป็นเด็กจิตใจดี และมีน้ำใจ มีความงดงามปัญญาเฉียบแหลมด้วย นางช่างดูเหมาะสมกับจือเจี้ยนยิ่งนัก
ใช่แล้ว แต่ว่า ท่านพ่ออยากให้ซุยหลี่แต่งงานกับจือหวนแต่ว่าข้ามองดูแล้วแม่นางซุยไม่ได้ชอบจือหวนเลยไม่มีอารมณ์ความรู้สึกชอบสักนิด
อืม
เรียนท่านแม่ทัพเหล่าขุนนางของเงียบกุนยอมจำนนต่อเราแล้วข้าได้พาพวกเขามาที่นี่
อืม
ขอรับ
เฮ้ย ข้าน้อยอูจื้อเป็นขุนนางแห่งเงียบกุนคารวะท่านแม่ทัพ
<laughs> อูจี้จง ไม่ต้องมากเรื่องลุกขึ้นเถอะ
ขอบคุณท่านแม่ทัพ
ในเมื่อเจ้ายอมจำนนต่อข้า ข้าก็จะให้อภัยเจ้า เจ้าก็อยู่ใน ตำแหน่งเดิมของเจ้า ต่อไปก็แล้วกัน
<laughs>